สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูชาอีกแล้วอ่าอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูชาจะมาสอนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์อ่าแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน วันนี้ครูชามีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย อยากฟังกันหรือยังคะ อ่าถ้าอยากฟังแล้ว แล้วเด็กๆก็พร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เด็กต้องรู้ว่าอาหารที่ทานเข้าไป มีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของเรา อาหารทั้งห้าหมู่เด็กๆต้องทานทุกวัน ให้ร่างกายได้ประโยชน์ที่สูงค่า อย่างแรกโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนานา แป้งและน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เกลือแร่นั้นนะมาจากพืชผักหลากสี วิตามินที่ดีจากผลไม้ที่สมบูรณ์ สุดท้ายคือไขมันมาจากสัตว์และพืช ช่วยปรับความสมดุลให้ร่างกายแข็งแรง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงอาหารดีมีประโยชน์จบไปแล้วอ่าตามในเพลงเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูชาจะมาสอนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ในเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ อ่าว่าแต่อาหารหลักห้าหมู่จะมีอะไรบ้างไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ เด็กๆก็จะมีทั้งหมดห้าหมู่นั่นเองค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะก็คือโปรตีน อาหารพวกนี้นะคะก็จะเป็นจำเพศประพวกเนื้อสัตว์ได้แก่เนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็จะเป็นไข่ นม ถั่ว แล้วก็ธัญพืชต่างๆค่ะเด็กๆ ตามที่ครูขึ้นรูปให้เด็กๆดูเลยนะคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะก็จะอยู่ในหมู่ที่หนึ่งเป็นโปรตีนอ่าโปรตีนนะคะจะช่วยทำให้ร่างกายของเรานะคะเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นหมู่ที่สองคือหมู่ที่สองนะคะก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตอ่าคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล ขนมปัง เผือก แล้วก็มันนั่นเองนะคะ เด็กๆนี่เลย ตามภาพที่ครูขึ้นให้เด็กๆดูเลยนะคะอ่า อาหารในหมู่นี้นะคะ จะช่วยให้พลังงานแก่เด็กๆนะคะ แล้วก็ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้ด้วยนะคะนั่นเอง อ่า ต่อไปเป็นหมู่ที่สาม หมู่ที่สามก็จะได้แก่เกลือแร่ หรือว่าแร่ธาตุนั่นเองนะคะ เด็กๆ จะได้แก่พวก พืชผักใบเขียวหรือว่าพืชผักหลากสีนะคะอ่าหรือว่าผักสีต่างๆ เช่น นี่เลยตามที่ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมานะคะ เด็กๆ จะได้แก่ผักชีบรอกโคลี แครอท ฟักทอง แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศนั่นเองค่ะ สารอาหารในหมู่นี้นะคะ จะช่วยให้ร่างกายนะคะ มีภูมิคุ้มกัน บำแถมยังบำรุงสายตา แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นหมู่ที่สี่คือวิตามิน ได้แก่ผลไม้ต่างๆค่ะเด็กๆ เช่นนี่เลยตามภาพที่ครูยกมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เช่นแตงโม ส้ม สตรอเบอรี่ กล้วย องุ่น แล้วก็มะละกอค่ะเด็กๆ สารอาหารในหมู่นี้นะคะ จะช่วยสร้างภูมิ ต้านทานในโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ เด็กๆ แถมยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ทำให้สดใส ทำให้สุขภาพปากแล้วก็ฟันดีได้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นหมู่ที่ห้านะคะเด็กๆ หมู่ที่ห้าก็คือไขมัน ได้แก่ไขมันจากพืชแล้วก็ไขมันจากสัตว์ค่ะเด็กๆ เช่นน้ำมัน เนย นี่เลยตามตัวอย่างที่ครูยกมานะคะ ก็จะเป็นไขมันกับเนย สารอาหารในหมู่นี้นะคะ จะช่วยให้พลังงานความอบอุ่นแก่ร่างกาย อ่า เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วอ่า ใช่ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักอาหารห้าหมู่ไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ ควรเลือกรับประทานอาหารดีที่มีประโยชน์แก่ร่างกายของเด็กๆ และควรทานอาหารในแต่ละมื้อให้ครบทั้งห้าหมู่ด้วยนะคะเด็กๆ อ่า เพราะจะทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรง แล้วก็สมบูรณ์เจริญเติบโตตามวัยนั่นเองค่ะ อ่า วันนี้ครูชานะคะ ขอจบการสอนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ในเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย